ประกาศตามนี้นะ ในนามความเป็นหนึ่งเดียว ฉัน ชื่อ ขอประกาศสละถอดถอน ทุกกรณีกรรม ทุกคำมั่นสัญญา ที่เคยให้ไว้ ต่อองค์คุณองค์ธรรม ต่อพระศาสดา ศาสนา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เคารพทั้งหลาย รวมทั้ง เทพเทวดา คุ้มครอง หรือ ของรักษาในทุกมิติ ขอยกเลิก ขอประกาศ สละถอดถอนนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันเป็นอิสระ และให้เป็นเช่นนั้น มันเป็นเช่นนั้น